โอ้ตัวใหญ่แฮง โอ้ นิดนึงนิดนึงนิดนึง เออตัวใหญ่ อ๋อตัวใหญ่ หวานหน่อยหวานใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะอะไรหวานเลย
เออเอาสม
หวานไม่ใส่เบิดเลย
มันยังว่ามันบ่หลายยังว่ามันบ่มี เอาโลดน้ำมัน
มันปลา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้หูสู้คนนะครับเอาวันนี้มาครับยายหลอนครับพี่น้องได้ แกงปลากดคังทั้งตัวด้วยไหมเนาะ
แม่น
ใส่ผักหวานนี่พี่น้องโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเด้อเอาลองแม่ซิมเลยดีกว่าตัวบักไงบักเป่งๆเลยสองกิโลด้วยไหมเนาะ
แม่นฝีมือเจ้าของเด้อพี่น้อง
จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
ลองมากันเด้อ
<laughs> เป็นเมนูแปลกๆมานี่ เป็นยังไง
อืม
สุดยอดบ่อา
สุดยอดคือใบอ่อนเล่ย
พูดนะพี่น้อง
อืม
พูดนะ
โมโหว่ามันสิแซ่บแนวนี้วะ
ผัก ผักหวานเนี่ยผักหวานมาเบิ่ง
ปรากฏเนาะ
ซิมกันกันนะ
อืมแซ่บๆพี่น้อง มามามา
อืม
กินนำกันอุ้ยคัก
แซ่บของแท้เลย ใส่จองตัวนี้ มันบวงตัวนี้มา
หัว <laughs>
<laughs> เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันข้าวเหนียวเฮา
มันสิโตน
ฮ้อนๆ
มันสิ
แกงฮ้อน
มันสิโกนตาดตาดบัดนี้เนาะ
ๆหึแม่นบ่
หอน
โอ้ไว้ใส่อันนี้บ่ปักลงดู เนื้อมันหลายขนาดพี่น้อง
อืมหลายหลาย
ปลากดคัง แกงสูตรแกงโตพี่น้องโอ้นะ โอ้ มาเด้อมาเด้อ
มีมื้อนี้ละ
อืม
เขาจะกินมาแม่ได้กินก่อนสองคำ
แซ่บของแท้ ให้ยายไปนี่กินปลาตัวใหญ่พี่น้อง ปลากดคังใหญ่เนาะ
อืม มันแซ่บค่ะพี่น้อง
อืม เนื้อมันหลาย อืมตักเอาข้างหน้าด้วยไหมเนี่ย
มา
เนี่ย
อืมหวาน
เนื้อมันขาวจนพูนเลยไหม
ตัวใหญ่มันแซ่บกว่าตัวน้อยนะ
ปลากดคังตัวใหญ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ
ปลากดหรือปลาคังมันเดียวกันบ่
อืม
พี่น้องตัวใหญ่แห้ง
แกงใส่ผักหวานแนวมันแล้วพี่น้อง
แกงใส่ผักหวาน สูตรแกงใส่ผักหวานพี่น้อง พี่น้องเคยกินมาแล้วแกงใส่ผักหวาน อืม เนื้อปลามันอ่อนเนื้อปลาอ่อนเนาะ นี่ไง เห็นหมดละ <laughs> ตัวใหญ่หลาย
อืม มันบ่มีกลางเลยปลากดคังตัวมันใหญ่หลาย
ตัวใหญ่หลายพี่น้อง
อืม
อืมเนื้อเด้อ
มันก็บ่ค่อยมีกลาง มันคือตัวหน่อยอะ
กินได้หลาย
อืมเดือดดองละ
เนื้อหวานดีนะ มันเนาะมันปลา อืมที่เด็ดเลยพี่น้องมาเนี่ย เป็นเมนูแปลก ตัวบอกแง่ไงสองกิโลเนี่ย
อืม
ตักออกจากหม้อจนใส่ใส่หม้อจนจนเต็มหม้อใหญ่เนาะ
เนาะ อืม
อืม มือเจียวนะบอก
โอ้ยนี่ได้บักพริกหลายหนึ่ง
โอ้แกงเนาะมันต้องใส่แจวเนาะ
แกง
ต้มส้มกินดูเลยพี่น้องเนาะ
อืม
แกงใส่ผักหวานเลย
มีบ่มีแจ่วบ่มีผักเนี่ย
หมดที่เด็ดเลยมัน
แกงใส่ผักหวานอย่างเดียว
ผักหวานป่าครับ อืม
อืม
แซ่บเนาะ
แน่นอนเลย
หมดใจแล้วเหรอเลย
บ่ว่าแล้วเขายัง
นี่ เนี่ยอืม
อืม
โอ้ยตอนไงพี่น้องเอ้ย
อืม คือสั่นแต่หิวข้าวบ่
ใหญ่ของเขา จำครับก่อน อืมอันนี้ได้ ตัวใหญ่แห้ง
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันหวานหวานไหมเนาะ
อืม ผักหวานขับผักหวานขนาดเว้ย
เนี่ย เขากันเลยว่ะ อืม กินตอนกินปลาข้างหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้จัดตัวใหญ่ๆพี่น้อง สองโล ยังไงมันเลยสองโล ตัวใหญ่แฮะ
แต่เคยอย่างนี้ถึงจะว่า
ไม่เคยกินจักเทื่อตัวใหญ่เนี่ย
ปลากดธรรมดา
อืม อืมตัวใหญ่ฮะ
อืม
เมนูใหม่ๆมาเนี่ย เมนูแปลกพี่น้องตัวใหญ่เลยเนี่ย
ปานปลาแก่เนาะ
อืม <laughs> เคยกินอยู่อ่ะ
อืมเขาเรียก
โอเคไหม
เออ
อืม
ครับ แต่มันมันลาบได้ปลาแก่
ใช่ โอ้แขมากล่ะ
ครับจ้า
โอ้พี่น้อง พวกเด้อเนื้อมัน <laughs> ตัวใหญ่หนึ่งเนื้อหลายนะ
บอกกินได้ตอนพริก ย่านเผ็ด
ว่านเนี่ย ว่านกิน มึกซาซิมิพี่น้อง มีพี่น้องว่าเดี๋ยวเรามานั่งให้หยังวันสัน
นางให้กำลังใจลูก
อืมนั่งให้กำลังใจอยากให้เราจิ้มน้ำพี่น้อง มันได้พันบอกบอกกินดิบเนาะ ปลาหมึกดิบมัน ซาซิมิ อืมเนาะโอ้ เชื่อได้บ่ตัวนี้
อืม
ได้
หลายเว้ย
เนี่ย
เอาเว้ย
เอา เนี่ยมันหลายแห่งเลย ต้องใส่สิเดี๋ยวจะฟังเดียวเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่แห้ง อืมแซ่บอีหลีเว้ย
ก็ยังว่ามันแซ่บแกงปลาใส่ผักหวานยังว่ามันแซ่บ
เขาบอกยายหลอนเพิ่นว่าแกงเอามาแกงข้าวหวานบ่นั่นน่ะพี่น้อง สูตรยายหลอนเนี่ยเพิ่น คิดค้นมาเนี่ย
ไม่จะต้มสมแล้วกับบ่อยากเว้ย
อืม
อืม
ยัง
อิหยังยุ่ง
ยุ่ง
ยุ่งอยู่ป่าอยู่ดอก
เนี่ยมักคนว่าพี่น้อง <laughs> ผักหวาน บ่ว่าไผเว้ย อืมสดน้ำหมกกวกเลยแกง
บ่เบิดพอโตจ่อย
อืม
มันไปกินเบิดเนาะก็เป็นสิบ่เป็นภาพบ่
หงายท้องเลยพี่น้อง <laughs> หงายท้องเลย
ปลาตัวใหญ่ก็ดอกเว้ย
ปลาตัวใหญ่หลาย ใหญ่
กลางกลาง มันก็พอกลาง
อืม เนื้อมัน มันขาวพี่น้อง ปลา หาตอนผักหวานกันมาเนี่ย โอ้อยากกินผักหวานหลายเลย
อืม <coughs> จนเบิดละ อืมอิ่มว่ะ
อิ่ม นี่ไงนะ
ใหญ่ตัวใหญ่
อืม กินไปเบิดดอกพี่น้องตัวใหญ่แล้วกินซ้ำไปหนึ่งพ่อ
หาเลือกกินตอนผักหวาน อืม
ไว้กินแรงก็ได้นี่นะตัวใหญ่นะ
โอ้ยก็บ่ว่าแล้วเว้ยมันบ่ยอกเลย อืม
ผักหวานอย่างเดียว
จานจากนั้นจานจากต้มเนาะ อืมแกงผักหวานแนวแซ่บเว้ย
อืม
แต่ว่าแนวแซ่บกับผู้มักพี่น้อง ของแซ่บกับพวก
เนี่ยเสียอยู่กับผู้มักพี่น้อง เนาะ
อืม ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
ของแซ่บอยู่กับผู้มักว่ะของมักอยู่กับผู้แซ่บบ่
อืม
<laughs> อย่างนอนจ้ะ อืม อืมอิ่มกันนะ ข้าวมัน มันมันตัวนี้
พอพออิ่ม
อืม
อิ่มอิ่มกินบ่เบิด
อืม นี่นี่คือบุกเกียว เนี่ย เกียวเนี่ย
อิ่มแล้วอืม
อิ่ม อืม แซ่บไปดีเนาะ
ว้า
คักบ่บัดนี้
แซ่บ
เดี๋ยวมั่งมาเจ้า
อืม
เดี๋ยวแรงหมดแล้วเอาจำไก่ได้บัด
โอ้ยปลาตัวใหญ่กินเกือบเบิดเบิดไฟ กายไฟซ้ำเนาะ อู้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อย่าลืมแต่ไปก็ได้
ไปดิบเขาก่อน
อืมแกงใส่ผักหวานสุดยอด มันใบอ่อน
มาเนี่ยบอกพี่น้องนะ
<laughs> สุดยอดอะ สีเขียวพี่น้อง โอ้ผักหวานสีเขียว
อ่ะบอกพี่น้องนะเจ้า
ฮะ โอ้ปลาตัวใหญ่พี่น้อง แซ่บๆเลย อ่ะขอฝากเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ยายหลอนกับลูกชายกินต่อไปอีกให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ล่ะ ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง อ่ะแค่นี้ล่ะบ่มีหยังดอกพี่น้อง
<laughs> เอากะขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้ได้เป็นเมนูที่เด็ดเลยนะครับอ่าแกง ปลาคังแกงทั้งตัวใส่ผักหวานแซ่บของแท้นะครับพี่น้องเป็นเมนูแปลกๆแต่ว่าเด็ดแห้งพี่น้องมื้อนี้เอา
ปลากดคังบ่แม่นบ่ <laughs> เออปลากดคัง
อืมปลากดคังนั่นล่ะเดียวกันละมั้งมันบอก กะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งของจะรอเฮ็ดคลิปดีนะครับเนาะอ่ะบ่มีหยังหลายได้ไหมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ